กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง YouTube EDGE Invest ตามติดเศรษฐกิจทั่วโลก กับดรพิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัย และ The Macro Talk
จี ดี พี quarter หนึ่งออกมานะครับ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีก่อนนะครับก็ดีกว่าที่ตลาดคาดก็สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั้งเรื่องของการบริโภคและการท่องเที่ยวที่เริ่มกลับมาครับเศรษฐกิจตรงของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในโหมดกำลังค่อยๆฟื้นแหละแต่ว่าก็มีความเสี่ยงทั้งภายในประเทศเองแล้วก็ความเสี่ยงที่ที่เกิดจากวงกรวงจรเศรษฐกิจความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่ที่เป็น headwind ที่สำคัญอเมริกาที่ยัง overheat และกำลังแตะเบรกอยู่นะครับประเทศอย่างยุโรปซึ่งอยู่ cycle ใกล้เคียงกับเราคือเศรษฐกิจฟื้นแต่ว่าฟื้นช้าๆเงินเฟ้อสูงไปถึงจีนซึ่ง peak ไปแล้วแล้วกำลัง
กลับมาลงมาใหม่
ปรับหัวลงเพราะว่าเจอเจอโควิดรอบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้
ครับ
headwind ต่างๆเนี่ยมันจะมันจะกลายมาเป็นปัญหาของของของไทยได้เหมือนกัน
ยินดีต้อนรับกลับสู่ The Macro Talk นะครับ ผมบุรกรทิพยสกุลชัยอยู่กับดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่หนึ่ง เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะพี่นะ สภาพัฒน์ได้แถลงตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสหนึ่งออกมาขยายตัว
ครับ
สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขเนี้ยก็มากกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์เอาไว้ ตัวเลขเนี้ยมันกำลังบอกอะไรเราถึงเศรษฐกิจไทยในช่วง ไตรมาสแรกของปีนี้ครับ
ครับจริงๆถ้าเรามาดูตัวเลขเนี่ยมันคือ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วใช่ไหมครับซึ่งซึ่งปีแล้วเอ่อเราเพิ่งจะล้นพ้นโควิดมาใช่ไหมครับปีนี้ก็ยังมีโควิดอยู่ใช่ไหมครับแล้วเทียบกับไตรมาสสี่เนี่ยนะครับเทียบเอ่อไตรมาส
ของปีที่แล้ว
on ไตรมาสเนี่ยก็คือจากไตรมาสสี่มาไตรมาสหนึ่งเนี่ยบวกไปประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จริงๆต้องบอกว่า เป็นการฟื้นตัวนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยตอนนี้ จี ดี พี เรายังต่ำกว่าระดับก่อนเกิดโควิดด้วยซ้ำใช่ไหมครับแล้วนั้นตอนนี้ก็เหมือนกับเราค่อยๆฟื้นนะฮะแล้วก็ข้อดีเนี่ยก็คือมันดีกว่าที่หลายๆคนคาดใช่ไหมครับแล้วถ้าไปดูว่าเอ๊ะมันดีกว่าที่หลายๆคนคาดได้ไง
โควิดครับ
สองจุดสองเนี่ยมันโผล่มาได้ไงเพราะผมก็จะว่าตลาดน่าจะ expect ประมาณสัก หนึ่งจุดสามถึง
อืม
หนึ่งจุดเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็อาจจะมองได้ว่ามีมี สองสาม ตัวหลักๆนะครับตัวแรกก็คือการบริโภค
ครับ
นะครับการบริโภคเนี่ยบวกขึ้นไปประมาณสัก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับก็แสดงว่า ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเรื่องโอไมครอนเรื่องอะไรเนี่ยผมคิดว่าคนหลายคนเนี่ยพอมันไม่มีมาตรการล็อกดาวน์ใช่ไหมครับคนก็เริ่มจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเพิ่มมากขึ้นนะครับคนกังวลน้อยลงนะฮะงั้นการบริโภคเนี่ยก็ก็เริ่มที่จะสะท้อนตัวดีขึ้นนะครับจากจากฐานที่ค่อนข้างต่ำจากเมื่อเมื่อปีก่อนอันที่สองเนี่ยเราเริ่มเห็นเลยก็คือตัวเลขของนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับก่อนปีที่แล้วนี่คือเราเราล็อกดาวน์ปิดประเทศหมดเลยนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าเรายังไตรมาสหนึ่งเนี่ยยังมีมาตรการปิดปิดเปิดเปิดอยู่นะครับแต่ก็เริ่มกลับขึ้นมาจากฐานที่ค่อนข้างต่ำมากนะครับอันที่สามเนี่ยก็คือการส่งออกก็ต้องบอกว่าการส่งออกเนี่ยยังเป็นเครื่องจักรที่ที่ค่อนข้างสำคัญในระหว่างที่ภาคบริการเนี่ยมันมันมันเรียกว่าหยุดนิ่งไปหมดเลยใช่ไหมครับงั้นสามตัวนี้ก็ดูเหมือนว่า
ครับ
มีตัวเลขที่ที่ค่อยๆสะท้อนในการฟื้นตัวอย่างช้าๆนะเพราะบอกว่า สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังเป็นระดับที่ที่ค่อนข้างต่ำมากเมื่อเทียบกับการเจริญเติบโตเศรษฐกิจไทยแล้วก็
ต่ำอยู่ครับ
โดยเฉพาะยิ่งฐานที่มันต่ำมากแล้วยังโตกลับขึ้นมาได้แค่นี้ก็แสดงว่าการฟื้นตัวเนี่ยยังยังไม่เต็มที่จริงๆครับ
ซึ่งอันนี้ถ้าเราดูการประมาณการของสภาพัฒน์เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการปรับคาดการณ์
ครับ
จี ดี พี ปีนี้ลงอีกถึงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขเนี่ยมันกำลังบอกอะไรเราในอนาคตไหมครับ
ครับถ้าเกิดเราไปดู การคาดการณ์ของสภาพัฒน์นะครับที่ออกมาเมื่อเมื่อไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะครับตอนที่ออกพร้อม
ครับ
จี ดี พี เนี่ยเขาคาดว่า จี ดี พี ปีนี้จะโต สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ใช่ไหมครับตอนนี้เขาปรับการคาดการณ์
ครับ
จี ดี พี เนี่ยลงมาเหลือ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า คือพูดง่ายๆว่าก่อนหน้านี้ ตัวเลขกลางเนี่ยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้
ครับ
ตัวกลางเนี่ยเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ก็คือปรับลดประมาณ
สามเปอร์เซ็นต์
หนึ่ง percentage point อย่างที่ว่านะครับสภาพัฒน์ก็บอกนะครับว่าสาเหตุที่เขาปรับลดลงเนี่ยบอกว่าเพราะว่า เขายังไม่ได้ปรับมาสักพักนึงแล้วคนอื่นปรับไปหมดแล้วนะครับสาเหตุสี่ตัวใหญ่ๆนะครับที่เขาปรับอันที่หนึ่งก็คือการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะครับก็เดิมเนี่ยนึกว่าตอนเมื่อสักสามเดือนที่แล้วเนี่ยนึกว่าโลกน่าจะฟื้นตัวดีกว่านี้นะครับปรากฏว่าตอนนี้เราก็มีอะไรเปลี่ยนเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ยูเครนรัสเซียนะฮะสถานการณ์ในประเทศจีนอะไรต่างๆเนี่ยงั้นการเจริญเติบโตเศรษฐกิจโลกเนี่ยสภาพัฒน์ก็เอาลงตั้ง
ครับ อืมครับ
หนึ่ง percentage point เหมือนกันงั้นแสดงว่า demand สำหรับสินค้าไทย demand สำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยก็อาจจะได้ผลกระทบนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนี่คือราคาน้ำมัน
ครับ
นะครับพอราคาน้ำมันสูงเนี่ยนะครับมันก็ทำให้แรงกดดันเงินเฟ้อในประเทศเนี่ยก็สูงขึ้นเยอะนะครับเขาปรับประมาณการเงินเฟ้อขึ้นด้วยพอเงินเฟ้อสูงเนี่ยก็เท่ากับกำลัง ใช้จ่ายของประชาชนเนี่ยก็ลดลงเศรษฐกิจก็อาจจะหมุนช้าลงนะครับอันที่สามเนี่ยก็คือปรับประมาณการตัวเลขนักท่องเที่ยวนะอันนี้อาจจะไฟจูนเล็กน้อยเพิ่มขึ้นขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็อันที่สี่เนี่ยมีการปรับประมาณการการเบิกจ่ายของภาคการคลังลดลงเพราะว่า
ครับ
จากเดิมนึกว่าทั้งปีน่าได้เจ็ดสิบห้าตอนนี้ปรับลงมาเหลือแค่เจ็ดสิบเลยประมาณนี้ก็ก็แสดงว่าการใช้จ่ายภาครัฐช้ากว่าที่ควรแต่คิดว่าประเด็นหลักน่าจะเป็นสองข้อแรกนะครับก็คือเศรษฐกิจโลกอาจจะ โตช้าลงนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่เงินเฟ้อเนี่ยจะสูงกว่าที่คาดจากสถานการณ์การสู้รบราคาน้ำมันที่แพงขึ้นแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆครับ
ครับ พี่กีพี่นาพูดถึงตัวเศรษฐกิจโลกที่จะชะลอตัวลงเนี่ย ถ้าเราไปดูทั้งสหรัฐเอยยุโรปหรือแม้แต่จีนเนี่ย ซึ่งมี จี ดี พี รวมกันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกเนี่ย ดูเหมือนกำลังจะชะลอตัวพร้อมกัน ซึ่งไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนัก ตัวเลขเนี้ยอยากให้พี่นาเล่าไปทีละประเทศว่าแต่ละประเทศเนี่ยกำลังเผชิญแรงกดดันทางเศรษฐกิจยังไงบ้าง มีผลกระทบกับไทยยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆต้องบอกว่าถ้าเรามาดูเนี่ยสามประเทศใหญ่ๆอย่างที่ว่าเนี่ยนะมีความเสี่ยงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ
ครับ
อย่างถ้าเราดูประเทศกลุ่มประเทศแรกเนี่ยคือสหรัฐนะครับต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐเป็นประเทศที่มีโมเมนตัมของเศรษฐกิจเนี่ยดีมากนะครับถึงแม้ว่าตัวเลข จี ดี พี quarter หนึ่งจะติดลบก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูตัวเลขอื่นๆนะครับไม่ว่าการฟื้นตัวหลังการเปิดโควิดภาคบริการการจ้างงานจำนวนคนหางานอะไรต่างๆเนี่ยต้องถือว่าโมเมนตัมของเศรษฐกิจเนี่ยยังคงค่อนข้างดีอยู่ นะครับดีจนตอนนี้คนห่วงว่าสหรัฐกำลัง overheat
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วถ้าเราดูในปัญหาใหญ่ของสหรัฐตอนนี้ก็คือเงินเฟ้อ นะเลขล่าสุดเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าใช่ไหมครับซึ่งพอเงินเฟ้อออกมา แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ยมันก็มีความจำเป็นที่ธนาคารกลางเนี่ยต้องต้องเร่งแตะเบรกนะครับโดยการทั้งขึ้นดอกเบี้ยทั้งถอนการกระตุ้นอย่างที่เราเคยคุยกันแล้วซึ่ง
ครับ
สถานการณ์ก็คือว่าพอขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆแรงๆอย่างเงี้ยมันก็มี ความเสี่ยงที่ทำให้ รถวิ่งมาในหัวทิ่มได้ใช่ไหมครับเพราะยกตัวอย่างเช่นพอต้นทุนทางการเงินสูงเนี่ยความต้องการการไปซื้อบ้านอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทยอยลดลงใช่ไหมครับเพราะว่าราคาบ้านก็จะ
ครับ ครับ
ต้นทุนในการซื้อบ้านก็จะแพงขึ้นหรือว่าต้นทุนทางการเงินก็จะแพงขึ้นวันนี้เรากำลังพูดถึงว่า สหรัฐเนี่ยนะครับเงินเฟ้อสูงขนาดนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ยนะครับต้องกดลงไปกลับไปให้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจะใช้เวลาเท่าไหร่นะแล้วดอกเบี้ยเนี่ยต้องขึ้นเร็วและแรงขนาดไหนนะตอนนี้อาจจะมีคนพูดกันถึงว่าปลายปีอาจจะเห็นดอกเบี้ยจากที่อยู่แถวๆ
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับขึ้นไปถึงใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเร็วมากนะในเวลาที่ที่เหลือไม่ไม่นานนะเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ
ก็จะทำส่งผลทำให้เกิดช็อคในตลาดการเงินนะครับไปพ็อปทำให้ฟองสบู่ต่างๆเนี่ยแตกได้อย่างเช่นที่เราเห็นทั้งคริปโตทั้งหุ้นเทคอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นความกังวลและเป็นความเสี่ยงนะครับที่แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าโอกาสที่จะเกิดเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยอาจจะพูดถึงปลายปีหน้านะครับคือปลายปี สองพันยี่สิบสาม หรือต้นปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะไม่ใช่ปีนี้นะนั่นคือนั่นคือสหรัฐก็คือบอกว่าโมเมนตัมยังดีนะครับมีความเสี่ยงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อเมื่อเมื่อดอกเบี้ยต้องขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อันที่สองคือยุโรปนะครับยุโรปอันนี้น่ากังวลเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนละ
ครับ
cycle กับสหรัฐด้วยนะครับเพราะสหรัฐเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนเขาฟื้นตัวเนี่ยฟื้นมาแรงมากเพราะทั้งนโยบายการเงินนโยบายการคลังใส่มาเต็มนะยุโรปเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจ ได้ไม่เท่านะครับแต่ความเสี่ยงสำคัญของยุโรปทุกวันนี้ก็คือเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากรัสเซียยูเครนใช่ไหมเพราะว่าเขาพึ่งพาเรื่องของแก๊สธรรมชาติจากจากจากรัสเซียค่อนข้างเยอะแล้วก็ราคาที่มันขึ้นเนี่ยมันขึ้นไปเยอะมากนะครับ
ครับ รัสเซีย
สหรัฐเนี่ยได้รับผลกระทบตรงนี้น้อยกว่าเพราะเป็นผู้ส่งออกน้ำมันสุทธิ
ครับ
ใช่ไหมครับคือพูดง่ายๆคือน้ำมันขึ้นเนี่ย ในฐานะเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียประโยชน์มากนักนะผู้บริโภคอาจจะจ่ายน้ำมันแพงแต่ว่าโดยรวมเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเดือดร้อนไม่ไม่มากแต่ในที่
ครับ
ยุโรปเนี่ยกำลังเจอปัญหาใหญ่ว่าต้นทุนของพลังงานเนี่ยมันอาจจะแพงขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีความตุ้มตุ้มต่อมต่อมอีกว่าสถานการณ์การสู้รบเนี่ยมันจะยืดเยื้อและรุนแรงขนาดไหนใช่ไหมครับล่าสุดเราเราได้ยินข่าวแล้วว่าทั้งฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนใช่ไหมฮะสมัครเข้าเป็นสมาชิกเนโต้ด้วยนะครับซึ่งซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันแปลกดีนะเพราะว่ารัสเซียเนี่ยบุกยูเครนเพราะไม่อยากให้นาโต้เนี่ยขยายอิทธิพลมาทางตะวันออกประชิดชายแดน
สวีเดน เข้านาโต ครับ
ปรากฏว่าพอบุกเข้าไปได้สมาชิกเพิ่มมาทีไม่ใช่ยูเครนนะครับแต่เป็นสวีเดนและและฟินแลนด์ซึ่งซึ่งถือว่าความสามารถในการทหารเนี่ยดีกว่ายูเครนหลายเท่านะครับแล้วก็ทั้งฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนเนี่ย
ฟินแลนด์
ใช้เวลาผ่านสงครามโลกครั้งที่สองมาด้วยความเสี่ยงอันเดียวกันนี้โดยที่ไม่ต้องเป็นสมาชิกเนโตแล้วก็ทั้งสองประเทศเนี่ยพยายามจะยึดความเป็นเป็นกลางให้มากที่สุดจนวันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่เป็นกลางไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
นะฮะเจออยู่ข้างบ้านอันธพาลดุขนาดนี้ก็กลายเป็นว่านาโต้ขยายใหญ่ขึ้นงั้นความขัดแย้งเนี่ยระหว่างทั้งยุโรปนาโต้แล้วก็รัสเซียเนี่ยก็อาจจะยืดเยื้อนะครับแล้วมีความเสี่ยงทุกทุกเวลานะครับที่ที่รัสเซียอาจจะปิดท่อแก๊สเลยก็ได้แล้ววันนี้ สิ่งที่ยุโรปพยายามทำก็คือกระจายความเสี่ยงเรื่องของแหล่งพลังงานใช่ไหมครับก็พยายามจะไปซื้อที่อื่นก็ทำให้ supply ของพลังงานเนี่ยมันหายากขึ้นราคาก็จะแพงขึ้นแล้วก็ยิ่งทำให้ความเสี่ยงที่ยุโรปเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเพราะว่าราคาน้ำมันแพงหรือราคาพลังงานแพงเนี่ยมีมีมีค่อนข้างเยอะนะครับทั้งทั้งที่การฟื้นตัวเนี่ยก็ช้ากว่าทางสหรัฐอยู่แล้ว
ครับ
อี ซี บี ก็ยังประกาศว่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยด้วยซ้ำ นะครับถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี นี่มาอีกอันหนึ่งก็คือ
ประเทศจีนนะ
จีนใช่ไหมครับจีนเนี่ยก็เป็นอีก cycle หนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยต้องยอมรับว่าออกมาจากโควิดเนี่ยก่อนชาวบ้าน นะครับปีที่แล้วอ่ะปีสองพันยี่สิบนะครับปีจีนเนี่ยเป็นไม่กี่ประเทศในโลกนะครับที่ จี ดี พี ไม่ติดลบ
ครับ
นะเพราะถ้าเกิดจำได้จีนเนี่ยล็อกดาวน์อู่ฮั่นล็อกเสร็จ
สองเดือน
สองสาม เดือนแล้วที่เหลือคือฉันไปแล้วฉันโอเคฉันผลิตของฉันเหมือนเดิมนะแล้วก็ล็อกประเทศเอาไว้นะครับจนกระทั่งมาเจอปัญหาตั้งแต่
ครับ
เซินเจิ้นเซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็อาจจะลามไปปักกิ่งนะครับแล้วเราเห็นเลยตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยไอ้การล็อกดาวน์เนี่ยมันสร้าง
เซี่ยงไฮ้ ผลกระทบ
ผลกระทบต่อเศรษฐกิจมหาศาลต่อเศรษฐกิจจีนนะครับอยู่ดีๆการผลิตภาคอุตสาหกรรมและการขายปลีกการค้าปลีกของของจีนเนี่ยติดลบ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นการติดลบครั้งแรกเมื่อเมื่อนับย้อนกลับไปตอนอู่ฮั่นตอนปีสองพันยี่สิบเลยแสดงว่าตอนนี้คนอื่นเขากำลังออกจาก โควิดกันหมดแล้ว
อ่าโควิดครับ
จีนกำลังเข้าไปสู่วิกฤตแบบใหม่นะครับแล้วก็กำลังสร้าง
เข้ามาใหม่
disruption ในแง่ของการผลิตเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะวันนี้ทุกคนเสี่ยวมากนะครับว่าถ้าจีนเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือชะลอตัวเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับและจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกยังไงนะครับแล้วก็อย่างที่ว่านะครับจีนเนี่ยวันนี้ไซเคิลไม่ใช่ต้องการแตะเบรกเศรษฐกิจนะครับต้องการเหยียบคันเร่งกลับขึ้นไปอีก
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจกำลังแย่แล้วก็ไม่มีเงินเฟ้อในเมืองจีนนี่เงินเฟ้อน้อยมากนะครับเพราะว่าอาจจะผลกระทบน้อยเป็น self-sufficient ในหลายๆเรื่องนะครับแต่ก็ไม่กล้าทำเยอะเพราะกลัวว่าทำเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวค่าเงินก็จะอ่อนใช่ไหมครับงั้นวันนี้มันก็เลยกลายเป็นสามประเทศใหญ่วันนี้จริงๆถ้าจะนับเนี่ยญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่
ครับ อืม
ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ก็ยัง
ครับ
คนอื่นมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อสูง
เงินเฟ้อ
ญี่ปุ่นเนี่ยมีเงินเฟ้อ headline สูงแต่ core inflation เนี่ย
ต่ำ
ยังต่ำแล้วเผลอติดลบด้วยแต่ว่าเศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะครับงั้นวันนี้ต้องบอกว่าเหมือนเราเนี่ยนะครับเป็นเรือน้อยนะครับเรานึกว่าเรากำลังจะฟื้นเพราะเราเพิ่งจะเปิดประเทศออกมานะครับ
ครับ
แล้วเรามองไปข้างนอกเนี่ยเราเจอ cycle โอ้โหหลาย cycle มากตั้งแต่ประเทศอย่างอเมริกาที่ยัง overheat แล้วกำลังแตะเบรกอยู่นะครับประเทศอย่างยุโรปซึ่งอยู่ cycle ใกล้เคียงกับเราคือเศรษฐกิจฟื้นแต่ว่าฟื้นช้าๆเงินเฟ้อสูงไปถึงจีนซึ่ง peak ไปแล้วแล้วกำลัง
กลับมาลงมาใหม่
ปักหัวลงเพราะว่าเจอเจอโควิดรอบใหม่นะครับงั้นไอ้
ครับ
headwind ต่างๆเนี่ยมันจะมันจะกลายมาเป็นปัญหาของของของไทยได้เหมือนกันเพราะเรานึกว่าโหเราอุตส่าห์ดำน้ำอยู่ตั้งสองปีนะครับปี
อืม ครับ
สองพันยี่สิบ เนี่ย GDP เราติดลบ หกเปอร์เซ็นต์
ครับอืม
ปีแล้วเราฟื้นกลับมาเปอร์เซ็นต์ครึ่งนะเราโหเราต่ำกว่าก่อนโควิดทั้ง สี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่งนึกว่าออกมาเนี่ย
กำลังจะได้ขึ้นแล้ว
เศรษฐกิจจะโอ้โหฉันจะไปแล้วนะเดี๋ยวการบริโภคกลับมาการท่องเที่ยวเริ่มจะกลับมาอ้าว เศรษฐกิจโลกเจอความเสี่ยงที่จะชะลอตัวอีกแล้วนะครับงั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น
ครับ
ความน่ากังวลเหมือนกันนะครับว่าความเสี่ยงสำคัญของไทยก็คือว่าในระหว่างที่เรากำลังจะ ทะยานตัวกลับขึ้นไปเนี่ย กำลังเจอตบหัวแรงๆกลับลงมาว่าอย่าเพิ่งรีบไป
ครับ
นะครับแล้วก็ความเสี่ยงก็คือเราอาจจะติดกับดักอยู่ตรงนี้คือโตช้าไปอีกสักพักหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างสำคัญ
ครับ แต่ถ้ามองกลับมาในประเทศไทยอะครับ ตัวประเทศไทยเองมีความเสี่ยงอะไร ในการเติบโตในปีนี้บ้างไหมครับ
ครับก็จริงๆต้องบอกว่าการฟื้นตัวอย่างที่ว่านะครับฟื้นตัวปีนี้เราเราเราหวังอยู่อยู่สามเรื่องใหญ่ๆนะครับก็คือการกลับเข้าสู่ภาวะปกติของของเศรษฐกิจภายในประเทศใช่ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ค่อยกล้าออกไปห้างไม่ค่อยกล้าไปกินข้าวไม่ค่อยกล้าไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับเราจะไปกินข้าวต้องถามที่เขาตรวจ
ครับ
เอ ที เค ครบทุกคนหรือยังใช่ไหม
ครับ
งั้นวันนี้พอ ภาวะโควิดมันมันเริ่มคลี่คลายจำนวนคนติดน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยความกังวลที่มันควรจะน้อยลงคนก็ควรจะกลับไปทำงานไปกินข้าวในเต็นท์ข้างที่ทำงานไปไปห้างขับรถไปต่างจังหวัดได้อย่างสบายใจขึ้นงั้นเศรษฐกิจมันควรจะหมุนกลับมาดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวอย่างที่ว่าคนน่าจะเริ่มกลับมาพอเราเปิดประเทศนะฮะอันที่สามเนี่ยก็คือเอ่อเรื่องของการส่งออกนะครับทีนี้ความเสี่ยงคืออะไรความเสี่ยงที่หนึ่งก็คือถ้าโควิดมันไม่จบจริงเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับอันนี้หวังว่ามันจะจบนะครับเพราะด้วยการฉีดวัคซีนด้วยอะไรเนี่ยเราน่าจะดีขึ้นแต่ถ้าเราไปเจอแบบจีนที่ที่
ครับ
ความกังวลแบบนั้นก็น่ากังวลอันที่สองเนี่ยเศรษฐกิจการใช้จ่ายภายในประเทศกำลังจะฟื้นแต่ว่านี่เราเจอความเสี่ยงสำคัญคือเงินเฟ้อ ใช่ไหมไม่ว่าจะราคาน้ำมันราคาสินค้าเกษตรนะครับราคาปุ๋ยราคาอาหารเนี่ยกำลังแพงขึ้นก็ทำให้การฟื้นตัวเนี่ย
ครับ ขายอาหาร
อาจจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นเพราะนึกว่าโอ้กำลังจะดีละมันมีปัญหาอันที่สามก็คือเศรษฐกิจโลกอย่างที่เราคุยกันว่าอาจจะกระทบต่อเรื่องของการส่งออกซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเครื่องจักรที่ที่ที่แข็งแกร่งมากในช่วงที่ผ่านมานะครับระหว่างนี้ก็อาจจะเจอเจอปัญหา
ครับ
ประเด็นเรื่องของหนี้ครัวเรือนก็จะเป็นประเด็นค่อนข้างใหญ่นะครับหลายคนพูดถึงว่าเราเนี่ยมีหนี้ที่ค่อนข้างเยอะนะครับในขณะที่เศรษฐกิจอาจจะมีปัญหาโตช้าไปอีกสักพักหนึ่งความสามารถในการจ่ายคืนหนี้ก็จะมีปัญหาดอกเบี้ยที่กำลังจะขึ้น
ครับ ครับ ขึ้น
ใช่ไหมครับก็จะทำให้ความสามารถในการจ่ายคืนหนี้ได้รับผลกระทบยิ่งทำให้การฟื้นตัวของการบริโภคการใช้จ่ายภายในประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบเพิ่มไปอีกงั้น สรุปก็คือผมคิดว่าเศรษฐกิจของของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในโหมดกำลังค่อยๆฟื้นแหละแต่ว่าก็มีความเสี่ยงทั้งภายในประเทศเองแล้วก็ความเสี่ยงที่ที่เกิดจากวงกรวงจรเศรษฐกิจความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่ที่เป็น headwind ที่สำคัญ
ครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือ The Macro Talk ในวันนี้ ผมบุรกรทิพยสกุลชัย กับดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง YouTube EDGE Invest เล่าเรื่องลงทุนให้คุณเข้าใจ